การใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันนะคะ อย่าใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกยากไร้ ความรู้สึกยังไม่มี ความรู้สึกไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วในปัจจุบันไม่เอา แบบนั้นจะเป็นการนำพาให้ตัวเราเข้าสู่ระบบความขาดแคลน เพราะจิตของเราอยู่เบื้องล่าง เดี๋ยวจะเกิดเป็นการดึงดูดให้ได้พบเจอกับความขาดแคลนอยู่ร่ำไป วันนี้มาล่วงรู้ความลับแล้ว การใช้ชีวิตในแต่ละวันนำพาตัวเองให้เข้าถึงความรู้สึกร่ำรวยให้ได้เข้าถึงความรู้สึกร่ำรวยได้อย่างไร เมื่อสักครู่ครูบอกแล้วว่า รหัสของความร่ำรวยคือ ความพึงพอใจของตัวเราเอง ทุกอย่างอยู่ที่ความพึงพอใจของตัวเรา เราพึงพอใจกับสิ่งที่เรามีหรือไม่ถ้าพึงพอใจจงใส่ความรู้สึกร่ำรวยกับสิ่งสิ่งนั้น อย่างเช่น เรามีรถคันหนึ่ง เดิมที่เรารู้สึกว่าเก่ามาก ไม่ดีเลย รถคันนี้เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นความรู้สึกดีๆ ฉันรวยมากเลย มีรถขับยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเลย วงเล็บนิดนึงนะคะ สิ่งที่เรามีอย่านำไปเปรียบเทียบกับคนที่เขามีมากกว่าเรา เราจะรู้สึกด้อยค่า ความร่ำรวยความมั่งคั่งไม่ได้ผูกขาดกับใครคนใดคนหนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องไปเปรียบเทียบกับคนที่ดูด้วยตาเนื้อแล้วเหมือนเขาร่ำรวยมากกว่าเรา เขามีมากกว่าเราแบบนั้นไม่เอา เข้าสู่โลกภายใน สุขด้วยตัวของเราเอง สิ่งที่เรามีรถคันนั้นที่เราเรียกว่าเก่า เดี๋ยวเขาจะขยายใหญ่ ถ้าเรารู้สึกว่าเราร่ำรวย รถคันนี้เข้ามาแล้วเสริมสร้างทำให้ฉันดูดีขึ้น ดูเป็นคนร่ำรวยมั่งคั่งขึ้น นำพาตัวเองไปรู้สึกกับข้าวของเครื่องใช้ สิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน